สวัสดีครับพบกับดูนะครับกับช่อง KNOWNAME ใครหารถดี ราคาถูก service ง่าย วันนี้มีมาแล้วครับผม ดุกมาพร้อมกับ Camry Gen 2 ครับ เป็นรุ่น 2.2 SE รถปี 2000 นะครับ เลขไมล์ 205,000 สภาพสวยๆ แบบนี้เลย ราคาสุดยอดมากๆครับ 149,000 บาทครับผม ไปชมกันเลยครับ ให้ดูเครื่องกันก่อนนะ แห้งๆ ไม่มีเยิ้ม เครื่องเป็นเครื่องเบนซิน 2.2 เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะอัตราการสิ้นเปลืองก็ แต่ว่าประมาณ 10 แล้วกัน ตัวถังสวยๆ นะครับผมไม่มีอุบัติเหตุหนัก เครื่องเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊ส แบตเตอรี่ใหม่นะครับ หารุ่นนี้อยู่นี่รีบเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูสภาพความสมบูรณ์รอบคันกันครับ โอเค คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์ฟ้าเนาะ ทรงเขาจะแบนๆ aerodynamic นะครับสำหรับช่วงนู้นที่ Camry ยังไม่ได้คันใหญ่มากเหมือนในปัจจุบัน ไฟหน้าใสๆ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ โลโก้ก็เป็นโลโก้โตโยต้าเล็กแบบนี้นะ โอเค นะครับ ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ ขอบ 15 ให้ยางเป็นยางปี 18 นะ 195/65 ยางก็ยังใช้ได้อยู่อีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าใครเอาไปแล้วเพื่อความปลอดภัยจะเปลี่ยนก็ได้ครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตัวถังแบบนี้นะครับ สภาพสีสวยๆ พร้อมใช้งานมากๆ ไฟท้ายก็จะเป็นตรงๆ ยาวๆ แบบนี้ มันเลยมีชื่อเล่นว่ารุ่นไฟท้ายไม้บรรทัด ด้านซ้ายก็จะเป็น Badge Camry อย่างนี้เนาะ แล้วก็ 2.2 SE นะครับ ตัว G นี่เจ้าของเดิมเขาไปติดมานะฮะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน อยากได้ตัว G นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ดูฝาท้ายกันดีกว่าว่าช่องเก็บของขนาดไหนนะครับ ในส่วนของช่องเก็บของท้ายรถนะครับ ก็ขนาดใหญ่เลย ใส่ถุงกอล์ฟใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายๆนะครับ ข้างล่างก็ ยางอะไรยังอยู่นะครับ แล้วก็สภาพตัวถังสวยๆนะครับผมไม่มีชนท้ายนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ หายากนะ ส่วนใหญ่ติดแก๊สกันหมดแหละนะครับ อันนี้ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผม ครับเปิดรถมาแล้วนะครับ ภายในตกแต่งเป็นสีน้ำตาลนะเป็นเบาะผ้านี่นะฮะก็ สภาพสวยๆนะผ้าก็แบบออกเชิงกำมะหยี่นิดๆนิ่มๆนะครับ ด้านข้างก็เป็นสวิตช์ปรับกระจกต่างๆนะครับผม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า นะฮะ วันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกหน้าเนาะไฟตัดหมอกนะฮะกุญแจก็เป็นแบบเสียบๆนะครับ นี่สภาพเบาะสวยๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งแล้วสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับ เข้ามานั่งในที่นั่งคนขับแล้วนะครับกุญแจก็ มาครบทุกดอกนะฮะ ขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาวแต่กรุงเทพก็ร้อนอยู่ดี เปิดแอร์แหละนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะฮะ พวงมาลัยก็เป็นสีก้านก็มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ตามอายุเขาเลขไมล์ 250,000 แท้ๆก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาเนาะแล้วก็การปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายนะครับไอ้เจ้าเล็กๆตรงนี้ก็คือไว้ปรับพวงมาลัยนะฮะ ดูสภาพความเนียบของคอนโซลนะครับ อันนี้ก็ได้เบาะผ้านะครับบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นเบาะหนังล่ะ เบาะผ้ามันก็มีข้อดีของมันนะโอเคแหละมันอาจจะดูแลยากนิดนึงกรณีทำอะไรหกใส่นะครับแต่มันก็เดี๋ยวนี้มันก็มีน้ำยาทำความสะอาดล้างคาแคร์ก็ทำได้ทั่วไปนะครับที่สำคัญคือเบาะคันนี้มันนั่งสบายมากๆเลยนิ่ม นะฮะ ครับตรงกลางก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับของ Toyota เลยนะ ฮะเป็น CD โอ้สมัยนั้น CD นี่หรูมากนะครับ20 ปีแล้วเนาะ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ แต่เป็นโซนเดียวนะยังไม่2โซนเกียร์ออโต้4 speed นะครับผม เบรกมือเป็นแบบดึงๆนะฮะ แล้วก็ช่องใส่เหรียญ นะครับไซส์มันจะประมาณเหรียญ10ใส่ได้4เหรียญไม่ใส่ได้8เหรียญนะครับ ลูกช่องมากคือช่องใส่แก้วน้ำนะฮะมันเปิดเป็นลักษณะเกิดแบบนี้ นะครับ สวยดีนะฮะ โอเคช่องเก็บของที่วางแขน สภาพก็ ยังดีครับใช้งานได้ดีนะครับทุกอย่างอุปกรณ์พร้อมใช้งาน ลองขับดูแล้วพวงมาลัยดีช่วงล่างแน่นถ้าตามประสา เอาแบบเลขไมล์หารกันเลยนะ 250,000 หาร 20 ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับรถปี 2000 ปีนี้ปี 2021 ปีรถ 21 ปีเลขไมล์แค่ 250,000 แล้วเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับความทนของ Toyota เนาะต้องใช้คำว่าความทนของ Toyota คันนี้นี่ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผม ใครหารถ ราคาไม่สูงสภาพดีดูแลง่ายเนี่ยคันนี้เหมาะมากเดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันครับ เนี่ย เบาะหลังมันนั่งสบายมากๆอ่ะใช้คำว่านั่งสบายมากๆเบาะหลังนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของ detail อื่นๆนี่ ความสูง 173 เพราะฉะนั้นที่วางขาไม่ใช่ปัญหาเลยก็มีเกือบๆ20 เซนนะครับ ช่องใส่เอกสารของต่างๆคือมันไม่ได้เป็นยางยืดไงสภาพมันก็สมบูรณ์อยู่แล้วแหละ นะฮะ ยังไม่มีช่องแอร์หลังนะรถ 20 ปีนะครับมีแต่ที่ใส่ขยะมาให้ตรงนี้นะครับ ด้วยพรม Camry เดิมจริงๆคันนี้นะครับ โอเคสภาพเบาะหลังนะครับ แต่คันนี้ก็อย่างว่าเนาะยังไม่มีจุดยึดเบาะเด็ก นะฮะ แล้วก็ ที่วางแขนนะครับแบบนุ่มๆนะฮะ มา นั่งสบายสภาพเดิมๆแล้วก็บวกความทนทาน 149,000 ไม่แพงเลยครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเจ้า Camry Gen 2 คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสภาพรอบคันของเจ้า Camry Gen 2 คันนี้ทวนกันสักนิด รถปี 2000 เลขไมล์ 250,000 ราคาแค่ 149,000 ได้รถสภาพภายในเดิมเครื่องเดิมไม่แก๊สนะครับเอามาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ใครที่หารถซีดานไซส์ใหญ่หน่อยนั่ง2คนถึง4คนอยากได้รถที่ดูแลง่ายทนทนสวิตง่ายเจ้านี่ตอบโจทย์ราคาก็แค่นี้เอง 149,000 คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับ turn นะครับแต่คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะอายุเขาเยอะแล้วถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับผมลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับผมลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับราคารถ turn ได้เท่าไหร่อะไรยังไงคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KNOWNAME กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะ 70,000 แล้วร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOWNAME วันนี้ลูกขอตัวแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ